สวัสดีครับ ผมเอกฉายเดี่ยว วันนี้พบกับ Volvo XC90 นะครับ กับโช้คอัพ KONI Active ครับ เดี๋ยวจะมีการ test slalom ระยะเบรก 80-100 แล้วก็รีวิวความรู้สึกผู้ใช้ครับ กับ Volvo XC90 นะครับ เดี๋ยวจะมาทำการ slalom ดูว่าจุดอ่อนมันจะหายไปไหมนะ เพราะว่ารุ่นนี้มันมีอาการคือยวบย้วยโคลงนะครับ แล้วก็มันไม่สามารถ slalom ซิกแซกได้ อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนช่วงล่างเข้าไปแล้วครับ เป็น KONI Active ครับ เดี๋ยวมาดูเป็นยังไง เรียบร้อยนะครับ Volvo XC90 หลังจากเปลี่ยน KONI Active เข้าไป อาการที่ว่ามันยวบย้วยการโคลงการ slalom เนี่ยหายไปเป็นจริงนะครับเมื่อกี้ทำการ slalom ทั้งหมด 3 รอบเพิ่มความเร็วขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ยังสามารถควบคุมได้จนถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าเป็นโช้คอัพที่ดีน่าสนใจ ถ้าเทียบกับ Bilstein แล้วเนี่ยคนละแบบกัน อันนั้นจะเป็นเน้นดีทางเรียบความเร็วสูงนะครับ แต่อันนี้มันสามารถตอบสนองได้กว้างกว่า ทางความเร็วสูงก็จะสู้ Bilstein ไม่ได้ แต่ว่าในถนนทั่วไปเนี่ยมันให้ความตอบสนองความสบายแล้วก็การ control ที่เหลือพอแล้วนะครับ KONI Active ครับ 39,900 บาท Volvo XC90 ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เดชเจ้าของรถโวโวนะคะ ติด KONI ไปค่ะสี่ต้นหลังจากลองรถและติดตั้งเสร็จแล้วกับพี่เอกแล้วเป็นไงบ้างคะพี่
โอเคครับ confirm ครับ
confirm
ว่าดีจริง
ดีดีขึ้นในถนนไหนคะพี่
เขาเรียกว่าอะไรนะนุ่มหนึบ แล้วก็โยนคอสะพานก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
อ๋อ ตอนแรกอาการกระด้างที่พี่บอกว่าหายไหมคะพี่
กระด้างหายครับ
หาย คะแนนเต็ม10ได้เท่าไหร่คะพี่
อ๋อให้10ให้10
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ